เพียง
ป้าจ๋าช่วยหนูด้วยนะ สา
<laughs>
ธุ
เอามา เอาจิ้มมา จิ้มมาสิเอา มีเป่าที่มือก่อนด้วย เขียนให้ตรงๆเขียนให้ตรงๆโอ้โหอันนี้สวยเลยลงมาอีกจอจานจอจานใช้
ล่างล่าง โอ้ลง
สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจค่ะ
จ้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะถูกใจ
เล่นเก
เล่นเกมเขียนพยัญช
ม นะ
นะโอเคถูกใจเขียนพยัญชนะไทยได้ยังลูก
ได้เลย
ได้แล้วจริงเปล่า
ค่ะ จริง
เขียนตัวอะไรได้ลูกพยัญชนะไทย
กอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอละคังขอฝา
ค่ะ คนละครั้งแล้วฝอฝาเลยเหรอลูก เอาโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาเขียนกันดีกว่านะคะมาเริ่มหัดเขียนเอาเข้าไปในโปรแกรมเลยนะอยู่ในแอปนี่เราก็จะเริ่มจากเราต้องเริ่มจากจิ้มตรงที่มันเป็นดินสอแล้วก็เลื่อนขึ้นไปลากขึ้นไป2แล้วก็3นะจ๊ะ4ใส่ของมาแล้ว5 6เบี้ยวขึ้นมานิดนึง7 8 9 10เย้ นี่คือตัว
กอไก่
กอไก่นะจ๊ะอ่ะติ๊กเครื่องหมายถูกด้วยนะได้กี่ดาวได้กี่ดาว ไอ้ยาได้3ดาวนะจ๊ะ
เย้
80% 80%
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มค่ะตั้งใจเลยนะคะมาแล้วไฟ2 3 3แล้ว4 4แล้วก็5โค้งมาโค้งโค้งโค้งอย่าเบี้ยวหักมาตรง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 แล้วขีดตรงไปขีดไปข้างๆเอาขีดขึ้นไปขีดไปตรงๆอ้าวเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้กี่คะแนน2ดาวแล้ว3ดาวโอ้โห2ดาวอ่ะพร้อม
ลืมบอก
ดินสอมาดินสอมา
จากที่ 1
1 ไป2
2 3
2ไป 3 4 5ขึ้นไป6 7 8 9 10 11 2 14โอ้โห
4 6 7 8 9 10 11 12 โอ้ย
เป็นคอควายที่สวยมากถูกใจอ่ะติ๊กถูกหน่อย ลุ้นสิได้กี่ดาว ได้กี่ดาวได้กี่ดาว3 ดาวเย้
เย้
อ่ะคนมี14จุดนะพร้อมไป1 2 3 4 5 6ขึ้นไปไปหา7 7 8 8แล้วไปหา9ลงมาหา10ไปหา11 12 13 14เย
เย้
้ อันนี้ลากลงมาเยอะไปหน่อยนะลูกตรงหางอ่ะติ๊กเครื่องหมายถูกซิดูคะแนน อ๋อ ว้าว3เอา2ดาวโถ คอละครังเหมือนตัวอะไรลูก
เหมือนตัวหมอม้า
ใช่แต่ว่าคอละครังมีหัวทำไม หัวทำไม
แตก
ใช่แล้วค่ะหัวแตกอ่ะมา ดินสอไปหาเลข1 1ไป2 2ไป3 3ไป4 5ลงมาขึ้นไปโค้งโค้ง10แล้วลงมาเอาโค้งขึ้นไป โอ้โหสไลเดอร์โค้งไปไปไปว้าวขึ้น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 
โอ้ย ว้า
เย
คุณแม่ค่ะเมื่อกี้น้ำใจตอนยืนแบบ
้
เหม็นตูดของน้องถูกใจอะค่ะน้ำใจไม่ได้ล้างตูด จะไม่ได้ล้างตูดตรงถ่ายคลิป
เอาลอง มาลุ้นกันมาลุ้นคะแนนกันค่ะว่าเท่าไหร่ โอ้โหคอละครังสวยเลยนะเนี่ย ได้2ดาว 76%
แสดงว่าน้องถูกใจทำไม่สวย
ทำสวยแต่ว่ายังสวยไม่ที่สุดนะยังตรงนี้แสดงว่าตรงนี้มันยังเบี้ยวๆอยู่อ่ะงองูงองู
งองูงองู
งองู
ดูน้ำใจนะคะดูปากน้ำใจนะ เอ้ยน้ำใจเหมือนพูดเหมือนน้องนะชา
อ่ะ เอาพูดสิ
งออูงองู
<laughs> อะไรอ้าวจิ้มที่ดินสอค่ะเอาสาธุอีก สาธุรอบนี้ขอให้รอบเดียวผ่านเอามา สาธุสาธุหลวงพ่อช่วยหนูด้วยสาธุโอม เพียง
ป้าจ๋าช่วยหนูด้วยนะ สา
<laughs>
ธุ
เอามา เอาจิ้มมา จิ้มมาสิเอา มีเป่าที่มือก่อนด้วย เขียนให้ตรงๆเขียนให้ตรงๆโอ้โหอันนี้สวยเลยลงมาอีกลงมาอีกขึ้นไป นี่ งองู ติ๊กถูกเร็ว ว่าได้เท่าไหร่
ใจตื่นเต้นจะอยากลุ้นดูเลย
โอ้โห2ดาว 70% จอจานจอจานใช้
ล้างล้างให้สะอาดล้างให้สะอาด
จอจานล้างให้สะอาด <laughs> จอจานทำไมคะ หมุน ม้วนหัวไปค่ะ
แป๊บนึงนะคะใจขอสาธุก่อน
ลีลาเขาเยอะจริงๆอ่ะจอจานใหม่ โอมเพียงจอจานค่ะ
1 1 1 1 2 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4 5 5 6 6 6 6 7 7 7
อ๋อจอจานขึ้นไป ลงมา 4 5 6 ลงมาลงมาอีก ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป โค้งแล้ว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 เย
8 9 8 โอ้ยเหมือน้เหม็นตูดน้องถูกใจอีกแล้วอ่ะ
เอาติ๊กถูก
ว้าวใจแล้วใจลืมเลย
จอ
จา
จาน 72% เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ง สาธุยังไม่หายอีกเหรอเนี่ย
ม้วนค่ะม้วน
ถ้าเอาทีละอัน
ม้วนชอชิงชอชิงม้วนลงมาค่ะ
เมนตู
ม้วน โค้งขึ้นไปเหมือนสไลเดอร์เลยโค้งขึ้นไป
ว้า
ลงมาโอ้ขึ้นไปค่ะขึ้นไปขึ้นไปโค้งว้าว
ว โอ้โห
ชอ
ติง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 ตำส้มตำตำส้มตำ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 
<laughs> เดี๋ยวชิงกันลูกอ่ะต่อไปค่ะ มาดูคะแนนซิเท่าไหร่
21
ว้าวชอชิงได้3ดาวเก่งมากได้91คะแนน ว้าวโค้งลงมาจ้ะโค้งลงมาโค้งลงมาเอาลง โอ้โหเกิน ขีดช้าๆสิลูกใจร้อนอ่ะ จะได้กี่คะแนนคะเนี่ย
1 คะแนน
ต้องให้มีความตั้งใจไหนลุ้นคะแนนกันดูซิ
น้องถูกใจกันเลย
ได้3ได้2ดาว 76% เองเนี่ยม้วนมา ม้วน โค้งมาม้วนหัวกลมๆ
2 4 5 6 7
ขึ้นไปลงมาอยาก ขึ้นไป
8 9 10 11 12
โค้ง ลงมา ขีดขวาง ไปทางขวาขีดขึ้น
13 14 15 16
แล้วก็หางเชิดขึ้นโอเค
17
ต่อโซ่โอ้โห76คะแนนเอ้ย67คะแนน
เล็บใช้เล็บใช้เล็บใช้เล็บ
ม้วน ชอกระเชอขึ้นไป เอาอยากเหมือนกอไก่ อยากเว้าเข้าไปปึ๊บโค้งออกมา
เริ่มเหมือนทอถุงแล้ว เหมือนทอถุ
ม้วนขึ้นไป
งแล้ว
นั่งสไลเดอร์ลงมาแล้วขีดขึ้นไป
ว้า ว หมอ
กลายเป็นชอกะ
ทอ
เชอชอกะเชออาคิดถูก
โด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  จบแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่เห็นจะถึงหอหนุกฮูกเลยอะ
ยัง 72% นะจ๊ะ ต่อไม่ได้เลย
น้องถูกใจก็ทำจอจานสวยนะคะ
ลองทำสวย กว่าเดิมเมื่อกี้ให้ทำให้สวยกว่าเมื่อกี้ ม้วนมา ว้าวโค้งมาค่ะโค้งมา มาขีดตรงลงมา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 อีก ขึ้นไป อย่าให้มันเบี้ยวอย่าให้มันเบี้ยวโค้ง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 ค่ะโค้งค่ะโค้งค่ะโค้งเย้
11
จอ
จ้า
จานเอาติ๊กถูกสิ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่ดาว โอ้โหยังได้2ดาวอยู่อ่ะโสภา
เจ้าอูดา
ขึ้นไป โค้งนั่นแหละโอ้โหเขียนสวยเขียนสวยเลยอย่าให้มันตกนะอย่าให้มันเบี้ยวอย่าให้มันเบี้ยวตั้งใจตั้งใจช้าๆโอ้ขีดไปขีดตรงขึ้นไปขีดตรงขึ้นไปขีดตรงขึ้นไปเย้ ต่อไปข้างล่างต่อค่ะ ไปข้างล่างต่อม้วนหัวค่ะดินสอม้วนหัวไปหาสีเขียวขึ้นไปเอาใหม่พลาดพลาด เอาใหม่ดินสอขึ้นไปหาสีเขียว หาสีเขียว
เล็กจะจีดเดียวเองค่ะ
ขึ้นไปค่ะ โค้งแล้วโค้งแล้วโค้งแล้วขีดขึ้นเย้
ตอกหัวดอก
ยอหญิง
อุ้ยส่วนแม่ซื้อชุดนี้กับขัดผมน้องถูกใจสีขาวใจชอบตัวนี้
โอ้ กี่ดาว
3 ดาว
ได้กี่ดาว กี่ดาว2 ดาว 52% โอ้โหเห็นไหมมันเบี้ยวไงมันเบี้ยว เอาแก้ตัวใหม่เอาตัวต่อไปทำให้มันตรงวันนี้ยอหญิงโสภา
เจ้าหญิงโสภาตุ๊กตา
ต่อไป เลเวลที่7ค่ะ
เลเวลที่7
ขึ้นไปดอชดาค่ะดอชดาอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทำไมค่ะ
No no this day
กรุณาอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นเต็มเพื่อเข้าถึงเนื้อหานี้ค่ะโอเค เล่นได้แค่นี้ค่ะ โอเคค่ะเรามาถึงด่านยอหญิงค่ะใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อเพราะนั้นเราได้แค่นี้ค่ะเราไปต่อไม่ได้งั้นเดี๋ยวต้องกลับไปฝึกปือฝีมือใหม่ใช่ไหมลูกโอเค ไว้เท่านี้ก่อนนะคะก็เด็กๆนะคะฝึกแต่ใน iPad ไม่ได้นะคะก็ต้องไปเขียนในกระดาษด้วยนะคะฝึกเขียนในกระดาษถูกใจฝึกเขียนในกระดาษไหมคะลูก ต้องไปฝึกนะลูกนะ ต้องไปฝึกในกระดาษด้วยเช่นกันนะคะฝึกเขียนบ่อยๆเดี๋ยวก็เขียนได้เองนะคะฝึกเขียนบ่อยๆเดี๋ยวก็เขียนสวยเองนะคะขอให้มีความตั้งใจวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะไปละค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย